และเพื่อนคนที่กดไลค์สวนเราคนแรกครับเขาก็อยากจะแลกสัตว์เลี้ยงกับเรา โดยเขาก็อยากจะเอาน้องหมา Golden Lab ครับมาแลก ซึ่งผมก็มีสัตว์เลี้ยงไม่เยอะครับ มีแค่ 3 ตัว เอาเป็นว่าผมจะให้เจ้าลิงนิฮอนซารุนั้นแลกกันกับเขาแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้สวนของเราก็ยังไม่มีน้ำพุร้อนให้เจ้าลิงตัวนี้ลงไปอาบ ซึ่งมันก็ทำให้ passive หรือว่าความสามารถของมันนั้นอาจจะยังใช้งานไม่ได้ ผมเลยตัดสินใจนำเจ้าลิงตัวนี้ไปแลกครับมอบเจ้าลิงน้อยให้ครับแลกกับน้องหมา แน่นอนว่าเจ้าลิงนั้นหายากกว่าน้องหมานะครับผมเราก็ต้องมอบให้เขาไปเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับผมเขากดไลค์มาให้เราคนแรกซะด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ยเขาขอบคุณเราแล้วว่ะครับผมไม่เป็นไรฮะเราก็พิมพ์ขอบคุณไปเหมือนกันครับขอบคุณครับนี่แต่ผมคิดว่าเจ้าน้องหมาน่าจะเป็นตัวธรรมดาสุดแล้วโอ้โหมะเขือเทศเก็บมะเขือเทศกันก่อนครับทุกคนเชิบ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 เยอะมากเยอะมากโอ้ยบลูเบอร์รี่ยักษ์บลูเบอร์รี่ยักษ์โอ้โห ใหญ่มาก ทุกคนดูดิมันใหญ่มากเลยอันนี้มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศยักษ์เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนมาดูกันว่าเราจะทำเงินถึง 100,000 บาทได้หรือเปล่านะครับใน EP แรกของเรานะตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณ 88,000 แล้วนะครับจากนั้นเราก็นำมันมาขายเลยมาดูกันว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับนี่จัดไปขายให้หมดได้มา 7,942 โอ้โหทำไมน้อยจังวะนึกว่าจะได้หลักหมื่นจากนั้นก็เอาเงินมาลงทุนต่อครับซื้อดอกดัฟโฟดิลไปโอ้โหต้นละพันแล้วก็ได้นำมาปลูกครับใกล้ๆกันกับต้นทิวลิปสีส้มไปซื้อเมล็ดข้าวโพดมาปลูกเพิ่มเอาล่ะเราปลูกข้าวโพดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ2ต้นแล้วตอนนี้คือพายุทรายมาด้วย